สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยและแฟนคลับครับ ผมขออนุญาตแสดงความเห็นประเด็นหนึ่ง เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณวิโรจน์พูด และตัวลุงดิษฐ์ก็เห็นด้วยในประเด็นที่ว่า เมื่อก่อนนี้นายแบกนางแบกไอ้ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามพรรคสีส้ม ในกรณีเรื่องแรงงานพม่า ก็เอากระแสชาตินิยมมากล่าวหาว่าพรรคประชาชน เป็นพรรคประชาชนพม่า ในกรณีมีคนกล่าวหา ว่าพรรคประชาชน นะครับ สามารถกดปุ่ม สั่งขบวนการก่อการร้าย BRN ให้บึ้มก็ได้ ไม่บึ้มก็ได้ นะครับ เป็นการกล่าวหาโดยเรียกคะแนนเสียงและค่านิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกนายแบกนางแบก ที่ทำตัวทำให้เกิดความไม่สามัคคีกับชนในชาติ วันนี้นะครับ กูเนี่ยอยู่ฝั่งส้ม แต่กูไม่เคยเอากระแสชาตินิยมมาทำลายพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคที่ได้ทำการจัดตั้งรัฐบาลตบัดสัตว์มา กูไม่ชอบ กูไม่พอใจ แต่ความเป็นชนในชาติเมื่อยามบ้านเมืองมีภัย มันต้องรู้รักสามัคคีกัน กูไม่เคยเอากระแสชาตินิยมมาทำลาย พรรคการเมืองในทางหนึ่งทางใด กูเอาความจริงมาพูด เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อเท็จจริงว่าพรรคไหนดีพรรคไหนไม่ดี อย่างครั้งนี้รัฐบาลและข้อผิดพลาดของพรรคเพื่อไทย ผิดพลาดใหญ่หลวงนัก กูไม่เคยมาพูดเลยว่าไอ้พรรคเพื่อเขมร กูไม่เคยพูด แต่กูกลับชี้ให้เห็นว่าประชาชนคนมีสติ ควรตั้งสติ แต่ถ้าเป็นพรรคประชาชนผิดพลาดอย่างนี้ พวกมึงไอ้พวกนายแบกนางแบก มึงคงโจมตีว่าไอ้เพื่อประชาชนเขมรเป็นแน่แท้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ไอ้พวกที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์และเป็นนายแบกทั้งหลาย มึงตั้งสติด้วยว่า อย่าเอากระแสชาตินิยม มาทำลายล้างกันทางการเมือง นี่กูไม่เคยไปโจมตีเลยไอ้พรรคเพื่อเขมรไอ้พรรคเพื่อเขมรเป็นไงไอ้นายแบกนางแบกมึงเชียร์กันนักเชียร์กันหนาเป็นไงวันนี้มึงตอบโต้อะไรได้มั่งเป็นไงพรรคที่มึงชื่นชอบอย่างงู้นงี้กูไม่เคยพูดเลย พรรคเพื่อไทยก็คือพรรคเพื่อไทย ที่ประชาชนรู้ว่าเป็นพรรคที่จับมือกันแบบทำให้เกิดรัฐบาลสัตว์กันขึ้นมา ไอ้อย่างนั้นกูพูดได้เพราะมันเป็นเรื่องจริงและประชาชนก็รับรู้และถ้าวันนั้นไม่มีขบวนการล้มล้างให้พิธาไม่ได้เป็นนายกวันนี้พิธาคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองและเป็นรัฐบาลที่สง่างามชาวโลกต้องการประเทศไทยคงเจริญสิ่งดีๆเกิดขึ้น มากมายเป็นแน่แท้เพราะฉะนั้น อย่าเอากระแสชาตินิยมมาโจมตีกันแล้วม็อบอย่าเอากระแสชาตินิยมไปปลุกม็อบทำลายรัฐบาล รัฐบาลเขามีเหตุผลสองอย่างวันนี้คือลาออกกับยุบสภาแค่นั้นมันไม่มีอย่างอื่นถ้าเกิดไม่ทำสองอย่างนี้ทนอยู่ต่อไป มันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับนี่คือสปิริตของฝ่ายส้มไม่มีฝ่ายส้มคนไหนไปกล่าวหาเลยไอ้พรรคเพื่อเขมรพรรคเพื่อเขมรเพราะการเอา